สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำการทดลองเคมีแบบย่อส่วน เรื่องการแพร่ของแก๊สค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ ดิฉันนางสาวประภัสสรเกตแก้วค่ะ
ดิฉันนางสาวสาลินีมณีนวลค่ะ
ดิฉันนางสาวรวิพัฒน์คลังภักดีค่ะ
และดิฉันนางสาวศิรินาสำอางค่ะ
ไปดูการทดลองกันเลย
เทคนิคการปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนนะคะ เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กค่ะ และอุปกรณ์ของเรานะคะก็สามารถหาได้ตามบ้านเรือนทั่วไปค่ะ การทดลองนี้นะคะ เป็นการทดลองที่ใช้ระยะเวลาสั้นค่ะ แล้วก็สามารถที่จะประหยัดสารเคมีได้อีกด้วยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดังนี้ 1. จานเพาะเชื้อ 1 คู่ 2. แผนการปฏิบัติการ 1 แผ่น 3. หลอดหยด 2 อัน สารนะคะ มีกรดไฮโดรคลอริก 1 ml 2. มีสารแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ 1 ml ค่ะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ คือกล่องเก็บอุปกรณ์ค่ะ
วิธีการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราจะมีผังการทดลองค่ะ ช่องนี้เป็นช่องของหมายเลขค่ะ ส่วนนี้เป็นช่องของสี่เหลี่ยมสีดำค่ะ เรานะคะจะเอาจานเพาะเชื้อนะคะ มาไว้ที่ช่องของหมายเลขก่อนค่ะ และเราจะหยดสารไฮโดรคลอริก ในช่องหมายเลข 25 26 27 และ 28 ช่องละ 1 หยดค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำสารที่เราหยดแล้วค่ะ วางจานเพาะเชื้อที่ช่องสี่เหลี่ยมสีดำค่ะ
ต่อมานะคะ เราก็จะนำจานเพาะเชื้ออีกอันนึงนะคะ มาวางไว้บนตัวเลขค่ะ และนำสารแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์นะคะ หยดไว้บนช่องหมายเลข 29 จำนวน 1 หยดค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำถาดที่มีสารแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์นะคะ มาประกบกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นค่ะ
เมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วเราจะเห็นได้ว่ามีการแพร่ของแก๊สค่ะ โดยสังเกตได้จากควันสีขาว และกรดไฮโดรคลอริกจะหยดลงบนสารแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์เราเรียกสิ่งนี้ว่าการแพร่ของแก๊สค่ะ และจะสังเกตได้อีกว่าบริเวณข้างล่างจะมีของแข็งอยู่ค่ะ ซึ่งในการทดลองนี้เราใช้สารแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ซึ่งทำหน้าที่เป็นเบสจึงทำให้เกิดปฏิกิริยาการสะเทิน ปฏิกิริยาการสะเทินนั่นก็คือ กรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำซึ่งน้ำเป็นกลางของแข็งที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนั่นก็คือเกลือนั่นเองค่ะ
ค่ะเมื่อเราทำการทดล เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเช็ดให้สะอาดค่ะ แล้วนำไปเก็บไว้ในกล่องเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสผิวหนังและดวงตา ควรทำการทดลองในที่ที่มีอากาศถ่ายเทค่ะ
เรามารู้จักเคมีสีเขียวกันเถอะ เคมีสีเขียว หรือเคมีอย่างยั่งยืน เป็นเคมีและวิศวกรรมเคมีแขนงหนึ่ง ที่มุ่งเน้นการออกแบบผลิตภัณฑ์ และกระบวนการที่ลดการใช้หรือการสร้างสารที่เป็นอันตราย ขณะที่เคมีสิ่งแวดล้อมศึกษาผลกระทบของสารมลพิษในธรรมชาติ เคมีสีเขียวนั้นสนใจผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมของเคมี เช่น การลดการบริโภคทรัพยากรสิ้นเปลือง และการใช้เทคโนโลยีในการป้องกันมลภาวะ
ค่ะ แล้วการปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนของเรานะคะ วันนี้ก็ได้จบการทดลองไปแล้วค่ะ พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ